สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็พอมีเวลานะครับ จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับลัคนาราศีสุดท้ายประจำเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ จะเป็นลัคนาราศีไหนไม่ได้นะครับ คือลัคนาราศีมีนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อาจารย์ขอฝากข้อมูลนะครับสองข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง ใครที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ หรือยังไม่ชัวร์ยังไม่มั่นใจนะครับ ว่าตกลงเราลัคนาราศีไหนนะครับ เพราะว่าที่เคยเช็คดวงมาเนี่ยเรารู้แต่ราศีเพราะเราใช้วันกับเดือนนะครับ ในการที่เราเช็คว่าเราอยู่ราศีไหนนะครับ ถ้ายังไม่ทราบลัคนาราศีนะครับ ก็ให้แอด ไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือรายละเอียดด้านล่างตามหน้าจอได้เลยนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด สี่ จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วให้รอนะครับ สักครู่นะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนานะครับ แล้วก็แจ้งกลับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อที่จะนำลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับ ไปทำการเช็คนะครับพื้นดวงชะตานะครับ แบบภาพรวมได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ หรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะครับสำหรับในข้อที่หนึ่งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ในส่วนของข้อที่สองนะครับ ใครที่ต้องการที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือใครฟังไม่ทันก็ดูนะครับ รายละเอียดตามด้านล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ ถ้าใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วจะมีรายละเอียดขั้นตอนบอกไว้ชัดเจนนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนนะครับ ก็จะสามารถนัดคิวดูดวงกับทางอาจารย์ได้นะครับในข้อที่สองนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน ห้าสิบ นาทีนะครับ กลับเข้ามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ถ้ามาพูดถึงเรื่องการงานนะครับ ดาวที่เรือนภพกัมมะนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรมากลุ่มลัคนาตัวเองนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรครับ กัมมะกุมลัคนานะครับแสดงว่าในช่วงตั้งแต่ แปด เมษายนนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึง สิบแปด เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ การงานมีเกณฑ์ที่จะมีงานเข้ามามากมายนะครับ มีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบมากมาย มีงานที่ต้องทำมากมายนะครับ อยู่ในหัวอยู่ในความคิดของเราอยู่แล้ว เป็นโปรเจกต์ที่ก่อนหน้าที่ดาวประจำตัวยังอยู่ในเรือนวินาศนะครับ ยังอาจจะคิดอะไรไม่ค่อยออกคิดก็ยังติดติดขัดขัดนะครับ จะทำอะไรก็เหมือนกับจะดีแต่ก็ไม่ดีไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะครับช่วงเวลาจากนี้ไปก็จะมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนที่ยังรู้สึกท้อแท้ รู้สึกยังเบื่อหน่าย รู้สึกยังแบบว่ายังไม่มีขวัญกำลังใจก็รีบให้ลุกขึ้นสู้นะครับ เพราะว่าถ้าใครฟังคลิปอาจารย์มาต่อเนื่องก็จะพอทราบข้อมูลดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครเพิ่งมาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ขอให้รู้ไว้เลยว่า ปีนี้ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับโคจรมากลุ่มลัคนาตัวเองนะครับได้ตำแหน่งเกษตรนะครับก็คือเป็นดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เคยติดติดขัดสิ่งใดที่เคยมีปัญหาหลังจากแปดเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปนะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดในสิ่งที่หวังในสิ่งที่กำลังดำเนินการนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนแน่นอนแล้วนะครับ คราวนี้จะประสบความสำเร็จมากหรือน้อยอย่างไรนะครับก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในทุกคลิปนะครับว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับคราวนี้การงานมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีและการเงินเป็นอย่างไรดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระนะครับก็คือดาวอังคารนะครับโคจรมาเป็นเกษตรนะครับในเรือนตัวเองนะครับในเรือนกระดุมพระนะครับตั้งแต่ช่วงยี่สิบหกมิถุนายนจนถึงแปดสิงหาคมนะครับแล้วจะโคจรเข้าสู่เรือนภพสัจชะนะครับในช่วงเก้าสิงหาคมจนถึงสองตุลาคมนั่นหมายความว่าการเงินมันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีที่มั่นคงนะครับมาระยะหนึ่งแล้วนะครับจนถึงเดือนสิงหานะครับว่านี่เป็นการพยากรณ์สำหรับเดือนสิงหานะครับก็คือในช่วงแปดสิงหาคมและหลังจากวันที่เก้าสิงหาคมไปแล้วนะครับกระดุมพระสัจชะมันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายมีรายจ่ายนะครับเกี่ยวกับการที่เราต้อง movement การเดินทางอาจจะเป็นการท่องเที่ยวในระยะสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นการใช้จ่ายในช่วงเวลานี้ในการติดต่อประสานงานหรือติดต่อในการที่เราจะต้องไปพบปะในการที่เราต้องไปเจอผู้คนนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมนะครับณปัจจุบันวันที่จะบันทึกรายการเนี่ยตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับในส่วนของเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี่ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับอย่างน้อยนะครับเราอย่าประมาทดูแลตัวเราเองให้ดีๆนะครับคนรอบข้างก็ปลอดภัยนะครับแล้วคนที่อยู่ที่บ้านนะครับที่รอเราอยู่ก็จะปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนะครับทุกคนนะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยสติไม่ประมาทนะครับแต่ยังไงอาจารย์ก็มั่นใจครับเพราะว่าณปัจจุบันนะครับวันที่อาจารย์ พยากรณ์นี้นะครับก็เป็นของเดือนสิงหาคมนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าดาวพฤหัสบดีโคจรมากลุ่มลัคนาตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น มันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วไม่ต้องเป็นกังวลนะครับขอให้ลุยตั้งใจสิ่งที่เคยติดขัดสิ่งที่เคยคิดว่ามันเป็นอุปสรรคปัญหามันจะค่อยๆหมดไปนะครับชัดเจนแล้วนะครับการงานดีการเงินมีมุมที่ดีนะครับอาจจะมีเกณฑ์มีค่าใช้จ่ายบ้างแต่เรารู้ล่วงหน้าแบบนี้แล้วเราจะได้บริหารจัดการให้ดีๆนะครับมันก็จะดีสำหรับทางเจ้าของ ดวงชะตานะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวพุธนะครับโคจรเข้าสู่ภพอลินะครับในช่วงยี่สิบแปดกรกฎาคมจนถึงสิบเก้าสิงหาคมนะครับนั่นหมายความว่าอะไรปัตตนิอลิ ในช่วงนะครับตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาจนถึงสิบเก้าสิงหามันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหามีอุปสรรคนะครับในเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเรารู้แบบนี้จะได้วางแผนนะครับจะคุยจะพูดอะไรก็ด้วยสตินะครับมีสตินะครับค่อยๆพูดค่อยๆจานะครับมันก็คงไม่ได้มีปัญหามีอุปสรรคอะไรมากมายนะครับถ้าเรารู้แบบนี้แล้วหรือแม้แต่จะเป็นเรื่องหุ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้คิดพิจารณาให้ดีให้รอบคอบนะครับแต่อาจารย์มั่นใจว่ายังไงก็แล้วแต่คุณมีดาวพฤหัสบดีมากุมตัวเองและเป็นดาวประจำตัวได้ได้ตำแหน่งเกษตรด้วยยังไงมันก็ผ่านไปได้ไม่ยากครับก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเรามาพูดกันในเรื่องของนะครับสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็ดีนะครับหรือนะครับอุบัติเหตุในช่วงเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะครับอาจารย์ก็มองว่าในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บนะครับอุปสรรคนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับสุขภาพนะก็ถือว่าเป็นมุมเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับถ้าบางคนก่อนหน้านี้เจ็บๆป่วยๆนะครับพอมาถึงช่วงตั้งแต่หลังแปดเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามานะครับก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับเพราะดาวประจำตัวโคจรมาเป็นเกษตรมีความมั่นคงนะครับหรือก็จะเจอหมอที่ดีรักษาหายนะครับ หรือใครที่ยังไม่ไม่เป็นอะไรที่ผ่านมาก็ถือว่าสุขภาพคุณก็จะแข็งแรงดีไม่ได้มีปัญหาอะไรในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในส่วนของอุบัติเหตุนะครับในพื้นดวงชะตาก็ถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับและที่สำคัญอีกมุมหนึ่งของชาวลัคนาราศีมีนที่ใครได้ติดตามอาจารย์มาในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จะค่อนข้างชัดเจนอยู่เรื่องนึงนะครับว่าคุณก็มีดาวใหญ่มาครอบอยู่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณมีดาวนะครับเสาร์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะนะครับมาครอบตัวเองไว้อยู่นะครับตั้งแต่ช่วงห้าธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามไปจนถึงนะครับหนึ่งมีนาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงว่าอย่างน้อยลาภะลาภะมันก็มีมุมที่ดีนะครับลาภะของแต่ละคนอาจจะเกิดจากการเสี่ยงโชคบางคนอาจจะเกิดจากการงานบางคนอาจจะเกิดจากการที่เราต้องไปติดต่อสื่อสารการไปพูดคุยนะครับก็ต้องอยู่ที่ว่าแต่ละพื้นชะตาของแต่ละคนเนี่ย คืออะไรนะครับหรือว่าพื้นดวงเดิมของแต่ละคนคืออะไรนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่ามุมภาพกว้างถือว่าเป็นเกณฑ์อะไรที่ค่อนข้างดีนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อย่างน้อยๆลัคนาราศีมีนก็เป็นอีกลัคนาราศีหนึ่งนะครับที่ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยเป็นอะไรที่ดีนะครับหรือเป็นหนึ่งในราศีที่ถือว่าจัดว่าดีนะครับในสิบสองราศีนะครับสำหรับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับอาจารย์ก็ขอเพิ่มเติมข้อมูลนะครับอีกนิดหน่อยนะครับ ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์ตั้งใจจะทำการพยากรณ์นะครับภาพรวมนะครับให้จบถึงเดือนธันวาคมนะครับภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับหรืออย่างช้าไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้นะครับเพราะว่าอาจารย์มีอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ก็จะทำขึ้นมาสำหรับท่านที่สนใจโหราศาสตร์ไทยนะครับย้ำนะครับสนใจโหราศาสตร์ไทยจริงๆนะครับอาจารย์จะทำคลิปเกี่ยวกับการแชร์ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยนะครับการสอนนะครับโหราศาสตร์ไทยนะครับแล้วก็รวมถึงการพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับถ้าไม่ให้พลาดคลิปนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ทางอาจารย์ด้วยนะครับแต่ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อาจารย์รบกวนช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้จริงๆนะครับอาจารย์ก็ขอสรุปง่ายๆเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับในเรื่องของการงานการงานมากุมตัวเองมันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ขอให้ลุยให้เต็มที่พักผ่อนให้เพียงพอนะครับยังไงก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีปังๆแน่นอนนะครับในส่วนของเรื่องนะครับ การเงินนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมก็ถือว่ามีมุมมีอะไรที่ดีอยู่แล้วนะครับในช่วงต้นเดือนแล้วก็ในช่วงหลังจากเก้าสิงหาไปแล้วอาจจะมีมุมที่ต้องจ่ายเงินมีรายจ่ายบ้างนะครับแต่ก็เป็นในรายจ่ายที่ไม่ได้ถึงกับว่ามีปัญหาถึงกับแย่อะไรมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ในส่วนของเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับก็บริหารจัดการให้ดีๆเพราะเรารู้แล้วว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับในช่วงเดือนสิงหาคมไปจนถึงสิบเก้าสิงหาคมนะครับและหลังจากวันที่ยี่สิบสิงหาไปแล้วก็จะดีขึ้นนะครับในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บนะครับอุบัติเหตุนะครับก็ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับก้าวผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะครับแล้วขอให้สิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ตั้งใจที่จะทำแล้วก่อนหน้านี้มันยังมีปัญหายังติดติดขัดๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ใจปรารถนาทุกๆท่านนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ